กระทรวงพาณิชย์นะคะเขาจัดโครงการ Agri Plus Award 2024 ค่ะ ซึ่งนี่เป็นการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดนวัตกรรมในผลิตภัณฑ์ของการเกษตรนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆกลุ่มนั้นได้นำไปใช้ให้เข้ากับความต้องการของตลาดค่ะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในพิธีประกาศผล และมอบถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรนวัตกรรมสู่ตลาดสากล Agri Plus Award 2024 เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรม ยกระดับความสามารถในการแข่งขัน
งานวันนี้นะครับเป็นงาน Agri Plus Award นะครับ 2024 นะครับก็เป็นงานที่กระทรวงพาณิชย์ได้ริเริ่มดำเนินการขึ้นนะครับในการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดสินค้าของตัวเองได้นะครับเพื่อจะเอาไปสู่โลกนะครับเราพยายามจะยกระดับสินค้าชุมชนให้ขยับไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นต้องถือว่าคราวนี้ก็เป็นความสำเร็จนะที่กรมการค้าต่างประเทศได้ขยับขึ้นแล้วเราก็บอกว่าอยากให้ต่อไปอีกนะครับถ้าทำได้นะครับเราก็จะสนับสนุน SME อย่างที่ผมเคยบอกว่านโยบายของเราคือเราสนับสนุนคนตัวเล็ก เมื่อเราให้คนตัวเล็กเขามีโอกาส นะครับรัฐบาลท่านนายกบอกว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องโอกาส นะครับสิ่งที่เป็นนโยบายของกระทรวงพาณิชย์คือคนตัวเล็กเพราะนั้นเราสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กให้เติบโตเป็นคนตัวใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเป็นฐานสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศได้มากยิ่งขึ้น
และเป็นการต่อยอดผลงานนวัตกรรมจากการวิจัย สู่เชิงพาณิชย์ และเพิ่มมูลค่าทางการค้าให้ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรไทย ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ช่วยให้ SME เติบโตขึ้นได้ด้วยค่ะ